สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นพอดแคสต์แนะนำ อีเวนต์ ซึ่งอีเวนต์ที่จะมาพูดคุยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มันจะเป็นอีเวนต์ที่ส่งผลกระทบกับเนื้อเรื่องในระดับหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของซีซั่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงอีเวนต์สุดท้ายในซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับ อีเวนต์สุดท้ายในที่นี้คืออีเวนต์ในเนื้อหาหลักต่อสู้นะครับ ของเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้มันจะเปิดเผยตัวละครนะครับที่ถูกส่งมาเพื่อที่จะเล่นงานทางฝั่งของอายาโนะโคจิ ก็คือมันจะเป็นการปูเนื้อเรื่องนะครับ ปูตัวละครนั่นเองนะครับ ว่ามันมีตัวละครถูกส่งมานู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะจัดการกับพระเอกเพื่อที่จะเป็นนำเชื่อมต่อเนื้อเรื่องไปสู่เนื้อเรื่องซีซั่นสองนั่นเองนะครับ ว่าตัวละครนี้มันมีบทบาทยังไงนั่นเองนะครับ เพราะว่าในเนื้อเรื่องตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงในระบบโรงเรียนในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบเยอะมากเพราะว่าไอ้คนที่จะมาเล่นงานพระเอกก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากนั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ที่พวกเขาต้องเผชิญโชคก็คือบททดสอบพิเศษที่มาโดยที่พวกเขาไม่คาดคิดนั่นเองนะครับ มันเป็นบททดสอบที่อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมานะครับ หลังจากที่พวกเขาผ่านอีเวนต์ก่อนหน้านี้มานะครับ เป็นอีเวนต์แบบที่พวกเขาต้องเตรียมตัวโน่นนี่นั่นมาเสร็จสรรพเนาะนะครับ ก็เจออีเวนต์อีกระดับหนึ่งอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็คืออีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์ที่ง่ายมากนั่นเองนะครับ เป็นอีเวนต์ที่ง่ายมากแต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบกับห้องเยอะมากนั่นเองนะครับ ก็คือมันเป็นอีเวนต์ที่ให้นักเรียนโหวตกันนั่นเองนะครับ โหวตหรือว่าเลือกตั้งนั่นเองนะครับ มันจะคล้ายๆกับเลือกตั้งลงคะแนนเสียง ซึ่งหนึ่งคนจะมีคะแนนหกคะแนนนั่นเองนะครับ คะแนนหกคะแนนในที่นี้ก็คือเหมือนว่าแบบประมาณว่าเป็นคะแนนในห้องนะนะครับ สามคะแนนที่จะโหวตเพิ่มคะแนนให้กับเพื่อนๆก็คือมีสามสิทธิ์ที่จะโหวตเพิ่มคะแนนให้เพื่อน แล้วก็อีกสามสิทธิ์ที่จะโหวตลบคะแนนของเพื่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนในห้องถ้าจำไม่ผิดมันมีสี่สิบคนเนาะตอนนี้นะครับ ก็คือสี่ห้องยังไม่มีใครโดนไล่ออกนั่นเองนะครับ ก็มีห้องละสี่สิบคนถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งพวกเขาก็ต้องแบบมีการต่อทรงต่อสู้กันนั่นเองนะครับ ก็คือพอมีอีเวนต์แบบนี้เกิดขึ้นมาว่าต้องเลือกว่าใครจะโดนไล่ออกนั่นเองครับ ก็คืออาจารย์ก็มาอธิบายให้กับพวกเขาได้ฟังนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งอาจารย์ก็เก็บงานมาหลายๆอย่างไว้ก็คือทางฝั่งอาจารย์ประจำชั้นของห้องดีไม่ใช่ไม่ใช่ห้องดีพูดผิดห้อง C นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ห้องพระเอกเป็นห้อง C นะครับ ประจำชั้นของพวกห้องพระเอกนะครับ ก็ไม่พอใจกับการสอบครั้งนี้เหมือนกันนะเธอก็แบบเธอก็มีอะไรแบบติดอยู่ในใจเหมือนกันแต่ว่าเธอก็ไม่ได้แสดงออกให้นักเรียนเห็นนั่นเองนะครับ เธอก็ได้แค่อธิบายกฎการสอบให้กับพวกพระเอกได้รับรู้นะครับ ซึ่ง ทางฝั่งของพวกพระเอกก็จะต้องแบบ ถามนู่นถามนี่อาจารย์นู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะในระดับหนึ่งแล้วนะครับ อาจารย์ประจำชั้นในตอนนี้จะแตกต่างกับ ในเนื้อหา Anime มากนะนะครับเพราะเธอเริ่มเหมือนกับว่าแบบเปิดใจมากขึ้นนั่นเองนะครับเธอก็ให้คำ แนะนำคำอธิบายกับนักเรียนมากขึ้นด้วยในการสอบแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ แต่ว่าการสอบครั้งนี้ดูเหมือนว่าแบบ มันจะไม่มีทางออกเลยนั่นเองนะครับเพราะว่า คุณอาจจะคิดว่าอ่ะ ในเมื่อมีสามสิทธิ์ใช่ไหมครับ มีคะแนนบวกสามอันคะแนนลบสามอัน ก็ให้มันบวกลบให้มันได้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมนะครับคุณอาจจะคิดแบบนี้ใช่ไหม ว่าให้มันบวกลบเท่ากับศูนย์ก็คือไม่มีใคร ที่ได้อันดับหนึ่งแล้วก็ไม่มีใครได้ที่อันดับแบบโดนโหวตโลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าทำแบบนั้นแล้วก็ การสอบก็จะ เหมือนว่าแบบจะโดนจัดเป็นแบบ ไม่ได้ก็คือเหมือนมันเหมือนกับเป็นการหัว หัวประมูลมันเหมือนกับเป็นการทุจริตเลือกตั้งอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแบบที่เหมือนกับแบบเตรียมเตรียมกันนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ ก็คือมันมีกฎข้อห้ามแบบนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ห้องพวกเขาที่ต้องโหวตกันเองนะครับ มันยังมีคะแนนจากต่างห้องด้วยก็คือห้อง A ห้อง B ห้อง D ของริวเอ็นนะครับก็สามารถลงคะแนนให้ในห้องของพระเอกได้ว่าเฮ้ยจะลงคะแนน บวกให้กับใครนั่นเองนะครับคะแนนบวกมีคะแนนบวกต่างห้องด้วยนะ นะครับ ซึ่งปัจจัยมันจะเยอะมากนะครับนึกถึงเกมก็เกม Among Us นะครับคุณที่จะมีการโหวตกันใช่ไหมครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหวตว่าใครอ่ะ จะต้องแบบโดนออกใช่ไหมโดนตายอะไรแบบนี้คล้ายๆ Among Us นะคุณนะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกันนั่นเอง นะครับ แล้วพอมันเกิดแบบนี้ขึ้นปุ๊บในห้องก็เกิดผลกระทบเลยว่าจะเอายังไงดี นั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่อยากโดนไล่ออกอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการคุยกันนู่นนี่นั่นไปนู่นเสร็จสับปุ๊บมันก็เริ่มมีผลกระทบกับห้องมากขึ้นก็คือมันก็ว่าแบบ บรรยากาศภายในห้องของพระเอกมันจะเปลี่ยนแปลงไป โดยสิ้นเชิงเลยในอีเวนต์นี้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือ อีเวนต์นี้พระเอกโดนเล่นงานนั่นเองนะครับ ก็คืออีเวนต์นี้มีโอกาสสูงมากที่พระเอก จะโดนไล่ออกในอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับและทางฝั่งพระเอกมันก็พูดออกมาแล้วนะครับว่ามันจะไม่ค่อยทำอะไรก็คือมันจะไม่ออกหน้า นั่นเองนะครับ พอมันได้เอ่ยปากบอกโมริคิตะแล้วว่ามันจะอยู่ เบื้องหลังมันจะวางมือแล้วมันจะไม่ทำอะไรเลยในอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับแต่ว่า จะพลัดจะผลู มันโดนเล่นงานนั่นเองนะครับพระเอกแม่งโดนเล่นงาน โดยมีหนึ่งฆาตกรที่แหละนะครับมีหนึ่งฆาตกรที่อยู่ในห้อง มีคนหนึ่งจุดประเด็นขึ้นมาเพื่อเล่นงานพระเอกนั่นเองนะครับ ซึ่งและไอ้ฆาตกรคนนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นฆาตกรเลยละกันนะครับเหมือน Among Us เลยนะครับ ฆาตกรคนนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับห้องอื่นด้วยนั่นเองนะครับเรียกสั้นๆว่าเป็นคนทรยศของห้องเลยละกันในตอนนี้ นะครับ ซึ่งพระเอกก็ต้องตามหาแล้วว่าเฮ้ยไอ้คนทรยศนี้มันคือใคร ทำแบบใครจ้องเล่นงานเข้ากันแน่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีพระเอกถึงโดนเล่นงานและมีโอกาสสูงมากที่จะโดนไล่ออกนั่นเองนะครับ อีเวนต์นี้จะได้เห็นการ เดินหมากการวางเกมของพระเอกที่ พระเอกมันแทบจะไม่ค่อยทำอะไรมากมายนะในอีเวนต์นี้คือมันพูดอย่างเดียว เป็นการเดินหมากแค่พูดอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยลงไม้ลงมืออะไรมากมายนอกจากการพูดนอกจากการเจรจานั่นเองนะครับใช้แบบฝีปากในการผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า ในอีเวนต์นี้แม่งสนุกนะนะครับในการใช้ฝีปากของพระเอกในการ ชักชวนนะครับในการชักชวนคนนู้นคนนี้ในการยื่นข้อเสนอในการดิวผลประโยชน์ต่างๆนั่นเองนะครับในอีเวนต์นี้ แล้วก็จะเป็นอีเวนต์ที่ เปิดตัวของอลิสมากขึ้นนั่นเองครับเพราะว่า ในศึกสุดท้ายของอีเวนต์ซีซั่นหนึ่ง ก็จะเป็นการดวลของพระเอกกับอลิสใช่ไหมล่ะครับ มันก็จะแบบอลิสก็จะโผล่ตัวมาก็มีการคุยกับพระเอกนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับประมาณว่าแบบอลิสก็มาคุยกับพระเอกว่าขอสงบศึกก่อน นั่นเองนะครับก็คือพวกเขาแบบจะพักเรื่องของพวกเขาไว้ก่อนเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์การสอบครั้งนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ ทางฝั่งของพวกอลิสก็ ต้องฝ่าฟันการสอบครั้งนี้ไปเหมือนกันก็คือพวกเขาก็ต้องลงคะแนนเสียงเหมือนกันนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งอลิสก็ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกด้วยนะครับว่าเออเดี๋ยวเขาแบบ เดี๋ยวฉันจะโหวตคะแนนให้กับคุณนะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คืออลิสก็ประมาณว่าแบบไม่อยากให้พระเอกโดนไล่ออกนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับก็แบบมี moment คุยกันสองคนนี้นู่นนี่นั่นแต่พระเอกก็ปฏิเสธนู่นนี่นั่นไปแล้วประมาณนี้นะครับ ก็คืออีเวนต์นี้ พระเอกมันจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับสาวๆอีกแล้วนั่นเองนะครับ ทั้งคุยกับ สาวๆที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็รุ่นเดียวกันแล้วก็คนต่างห้องนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีปฏิสัมพันธ์เยอะมากแล้วก็ อีเวนต์นี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวของโคเอนจิ นั่นเองนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงของโคเอนจิเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวของโคเอนจิเล็กๆน้อยๆคือโคเอนจิเริ่มทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างแล้วนั่นเองนะครับจากที่มันเอาแต่พูดอยู่คนเดียวนู่นนี่นั่นแต่ว่าในอีเวนต์นี้โคเอนจิก็จะทำอะไรเพื่อคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าการกระทำของโคเอนจิ กลับไม่มีใครมองออกนอกจากทางฝั่งพระเอกนั่นเองนะครับว่าเอ้ยโคเอนจิมันทำแบบนี้ไปเพื่อเพื่อนนี่หว่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อคนในห้อง อะไรประมาณนี้นั่นเอง นะครับ แล้วก็อีเวนต์เนี้ย มันจะ ทำให้เห็นถึงความสงสัยของหลายตัวละครนะครับมันจะเปิดขึ้นมาว่าเอ้ยตัวละครนี้ มันเริ่มระแคะระคายในทางฝั่งพระเอกแต่ว่า ถึงแม้ระแคะระคายใจในทางฝั่งของพระเอกอะ แต่มันก็ ไม่รู้ว่าพระเอกอะมีความสามารถระดับไหนก็คือมันอ่านพระเอกไม่ออกก็คือเห็นพระเอกแล้ว ไม่รู้เลยว่ามันเก่งยังไงวะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็มีหลายตัวละครเลยยังสงสัยว่าพระเอกมันเก่งยังไงวะทำไมคนนี้ถึง แบบ ให้ทำไมคนนี้ถึงประเมินไว้สูงมากนู่นนี่นั่นก็คือทางฝั่งของ เหมือนก็แบบเป็น อดีตเลขาละกันของประธาน คนเก่าเนี่ยนะครับก็ยังสงสัย ในตัวอยู่พระเอกว่าทำไม โฮริคิตะคนพี่ถึงสนใจพระเอกมากขนาดนี้ทำไมถึง ให้คุณค่ากับพระเอกมากขนาดนี้นั่นเองนะครับในการแบบที่จะฝากความหวังของโรงเรียนไว้กับพระเอกก็คือผู้หญิงคนนี้ก็ยังสงสัยในตัวของพระเอกอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งของ โฮริคิตะคนพี่ก็ยังเอ่ยขึ้นมาเลยว่า เขาอ่ะ อาจเหมือนว่าแบบจะยังไม่เข้าถึงความสุดยอดของพระเอกจนเรียนจบเลยก็ได้ก็คือผู้หญิงคนนี้อาจจะยังไม่รู้เลยครับว่าพระเอกแม่งมาสุดยอดแค่ไหนจนมันเรียนจบอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็มีอีกหลายตัวละครเลยที่พูดถึงเหมือนกันคือทางฝั่งพวกห้อง A นะครับก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมอลิสถึงสนใจพระเอกถึงขนาดนี้ว่าพระเอกมันมีอะไรดีอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแค่มองดูก็ยังไม่รู้เลยว่าพระเอกมันเก่งตรงไหนนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับคือพระเอกมันแบบพระเอกมันเนียนมากในอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะมีการ ดิวผลประโยชน์ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะเป็นผลประโยชน์ระหว่างห้องนั่นเองนะครับก็คือ พระเอกได้ทำการทำข้อตกลงให้กับห้องอื่นนั่นเองนะครับในการ ดึงผลประโยชน์นู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็น การใช้สิทธิ์สองไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่สองนะก็คือการใช้สิทธิ์คะแนนยี่สิบล้าน point ในอีเวนต์นี้ด้วย นั่นเองนะครับก็คืออ่ะจะมีห้องหนึ่งใช้ยี่สิบล้าน point save เพื่อนในห้องนั่นเองนะครับแต่ว่า ยี่สิบล้าน point ของห้องห้องนั้นอ่ะ ก็ จะแบบได้มาในหลากหลายทาง แล้วก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอายาโนะโคจิด้วย ก็เลยทำให้พวกเขาเหมือนกับว่าแบบเป็นหนี้บุญคุณ ติดหนี้บุญคุณกันโน่นนี่นั่นนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ยี่สิบล้าน point เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นของห้องไหนที่ใช้ไปนะครับเพราะมันก็มีเกริ่นๆใน Anime ซีซั่นหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องแต้มพวกนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะรู้ว่าห้องไหนมันเก็บสะสมถึงแล้วใช้ไป นั่นเองนะครับเพราะในเนื้อเรื่องในห้องก็มี แบบ มันก็มีอยู่อะนะครับห้องที่เป็นแนวแนวนี้คือแนวโชเนนจัมป์นั่นเองนะครับแนวรวมพลังกัน นะครับก็น่าจะรู้ว่าห้องไหนนั่นเองนะครับ แล้วอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ที่ริวเอ็นโดนเล่นงานด้วยเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นการโหวตคะแนนเนาะนะครับแล้วริวเอ็น ก็ทำอะไรไปเยอะมากมันก็ต้องโดนจ้องเล่นงานอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะได้เห็น การเคลื่อนไหวของทางฝั่งอิบุกินั่นเองครับ อิบุกิชีนะนั่นเองนะครับแล้วก็ทางฝั่งอิชิซากิ ที่เคลื่อนไหวเพื่อที่จะทำการช่วยเหลือริวเอ็นนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า หัวโจกหลักก็คือผู้นำหลักของห้อง ก็คือริวเอ็นนั่นเองนะครับซึ่งพวกเขาก็รู้ว่าถ้าขาดริวเอ็นไป พวกเขาอ่ะไม่สามารถต่อกรกับห้องอื่นได้นั่นเองนะครับเพราะริวเอ็นแบบเป็นมันสมองหลักเลยเป็นหัวคนหัวชนเลย ถึงแม้ว่าริวเอ็นจะปกครองห้องโดยแบบเผด็จการก็ตามโดยใช้กำลังแต่ว่าคนในห้องก็ ขาดริวเอ็นไม่ได้นั่นเองนะครับก็มี ก็คือมีหลายๆคนรู้เลยว่าเอ้ยถึงแม้ว่าจะแค้นริวเอ็นแค่ไหนแต่ว่าก็ขาดริวเอ็นไม่ได้ ถ้าขาดริวเอ็นไปกำลังรบอ่ะ มันขาดไปเยอะแล้วเขาจะไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปห้อง A เลยนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างอิบุกินะครับอิบุกิที่ได้รู้ถึงศักยภาพของพระเอกเนาะนะครับอิบุกิก็ได้ประเมินแล้วว่า ถ้าขาดริวเอ็นไปแม่งสู้ไม่ได้แน่ก็คือ อิบุกิแม่งแบบ ให้ค่าพระเอกไว้สูงมากนะครับคือแบบตัวพระเอกคืออันตรายมากๆเลยในระดับที่อิบุกิวัดแรงไว้นั่นเองนะครับก็คืออย่างน้อยต้องมีริวเอ็น คอยไว้ต่อกรกับพระเอกนั่นเองนะครับ แต่ว่า ในอีเวนต์เนี่ย จะได้เห็นริวเอ็น ทำตัวคล้ายๆกับพระเอกเลยนะครับก็คือริวเอ็นก็จะชิลคล้ายๆกับพระเอกเลย โดนไล่ออกก็ช่างแม่งสิอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแบบก็เหมือนกับว่าวางมือตามที่มันพูดมันจะไม่ทำอะไรเลยนู่นนี่นั่นนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นแบบ moment ลูกผู้ชายระหว่างริวเอ็นกับพระเอกด้วยในอีเวนต์นี้นั่นเอง นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะเป็นราวๆเนี่ยครับที่ผมแนะนำมานะครับซึ่งเนื้อเรื่องทางฝั่งของพวกอาจารย์นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับเกี่ยวกับการสอบครั้งนี้แต่ว่า มันจะมี เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของอาจารย์ในชั้นปีด้วยนะครับก็คือในเนื้อเรื่องอาจารย์ เป็นเพื่อนกันนะครับมีความรู้มีแบบรู้จักกันแล้วก็มีอดีตนะครับ ที่ จะว่ายังไงดี เป็นความทรงจำของแต่ละคนนั่นเองนะครับทำให้พวกเขาอ่ะเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีเหมือนว่าแบบ มีสิ่งในใจอ่ะที่ต่อกันและกันนั่นเองนะครับในเนื้อเรื่องนะนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะ พูดคุยมากกว่านี้นะครับอยากจะ รู้มากกว่านี้อีกเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับว่าจะหามาอ่านดีไหมนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับผมได้ในขณะที่ผมไลฟ์สดนะก็ถามว่าอีเวนต์นี้มันเป็นยังไงบ้างอยากจะรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็สามารถมาถามผมได้เลยในตอนไลฟ์สด นะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าหากสนใจ เรื่องไหนก็เลื่อนไปตรง description ข้างล่างนะครับผมได้ใส่ลิงก์การจัดหาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการจัดไอ้ลิงก์ที่ผมใส่ให้ก็คือการจัดหาแป๊บเดียวนะครับ ซื้อง่ายส่งเร็วนะครับ เป็นของ Official โดยตรงเลยนะครับ อยู่ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับไปกดดูได้งั้นผมไปละครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ